สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะ วันนี้นะคะ น้องเฟตตี้นะคะ กับพ่อเจนะคะ มาพาพี่มีโชคกลับบ้านนะคะ ควานน้อยของเรามาช่วยพ่อเจนะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ ช่วงกลางวันฝนตกนะคะ <laughs> มีโชคเล่นสปาโคลนนะคะ <laughs> ความรักความผูกพันนะคะ ของคนกับช้างนะคะ น้องเฟตตี้ก็ผูกพันกับพ่อมีโชคนะคะ พี่มีโชคมาตลอดนะคะ ตั้งแต่แม่เต้ยท้องนะคะ แม่เต้ยก็ดูแลพ่อมีโชคไปด้วยนะคะ แต่บางคนบอกว่าคนท้องกับช้างจะไม่ถูกกันไม่ใช่นะคะ แต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกัน เฟตตี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะคะ ฝากควานน้อยของเราด้วยนะคะ ไปไหนกันลูก กลับบ้าน โอ้โห คุกโคลนเลยนะคะ เด็กอ้วน ไปแล้วนะคะ วันนี้น้องชายเขานะคะ แล้วก็พ่อมีโชคนะคะ เข้าบ้านเข้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว ฝนปล่อยๆมาแล้วนะคะ มาแล้วครับ สวัสดีครับแม่หมิวยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ ว่างมือมาไหน ว่างอ่ะ สวัสดีครับ มีโชคหมานแล้วครับ แม่หมิวหมานแล้วครับ เฟตตี้กับพี่มีโชคมาแล้วนะคะ แม่ๆถึงบ้านเราแล้วนะคะ เดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ชมวิวชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ สวัสดียามเย็นๆนะคะ แม่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บรรยากาศนะคะ ที่หมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตากลางนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ สนุกไหมครับ สนุกครับ เป็นไหนพี่โชค หนูจะไปลงไหน หนูไม่ลงนี่หรอ
เอาเก็บ เออวางไว้วางไว้ เก็บมา กินมาแล้วเก็บมา
อังกินมาแต่ใส่
กินน้ำสะ
แมนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องพ่อสีดอมีโชคกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีจ้า